ปาฏิหาริย์ พระราชทานเพลิงร่างหลวงปู่สิงห์เกจิดัง หัวใจไม่ไหม้ไฟ เมื่อวันที่ 30 ธันวา ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากศิษยานุศิษย์วัดวิชัย บ้านหนองบ่าเท้า หมู่ที่ 2 ตำบลศรีสงคราม อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมว่า หลังจากพุทธศาสนิกชนและพระสงฆ์ได้ร่วมกันประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่สิงห์ พรหมโชโต หรือพระครูสุทธิพรหมโชติ อดีตรองเจ้าคณะตำบลศรีสงคราม อดีตเจ้าอาวาสวัดวิชัย พระเกจิแห่งลุ่มน้ำสงคราม เมื่อกลางดึกวันที่ 29 ธันวาคมที่ผ่านมา ปรากฏว่า รุ่งเช้าสรีระสังขารทุกส่วนไหม้หมด ยกเว้นหัวใจไม่ไหม้ไฟ สร้างความฮือฮา และความประหลาดใจกับศิษยานุศิษย์ยิ่งนัก พระครูปลัดวันเฉลิม สาสโนภาโส อายุ 27 ปี ลูกศิษย์ที่ใกล้หลวงปู่กล่าวว่า หลังหลวงปู่สิงห์ได้ละสังขาร เมื่อเวลา 15:35 น.ของวันที่ 22 กรกฎาคม 2563 คณะศิษย์ได้ประกอบพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศล 50 วัน และ 100 วัน จนถึงวันพระราชทานเพลิงศพ เมื่อเวลา 20 นาฬิกา วันที่ 29 ธันวาคม หลังการเผาร่างหลวงปู่สิงห์ผ่านไประยะหนึ่ง ลูกศิษย์พบเห็นสิ่งผิดปกติบนเมรุชั่วคราว จึงใช้ฟืนจำนวนหนึ่งและถ่าน4 กระสอบสุมไฟให้ลุกโชน จนถึงเวลา 24 นาฬิกา พบว่าสังขารหลวงปู่สิงห์ไม่ไหม้ไฟ จึงเพิ่มถ่านอีก4 กระสอบ เชื้อฟืนจำนวนหนึ่งและยางรถยนต์2 เส้นสุมอีกรอบหนึ่ง พร้อมเฝ้าสังเกตที่เมรุชั่วคราว เพื่อดูสรีระสังขารว่าจะไหม้หมดหรือไม่ กระทั่งเวลา 4 นาฬิกา ได้มีโยมคนหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นมาพบอาตมา บอกว่ายังเหลือชิ้นหนึ่งของหลวงปู่ คือหัวใจบนตะแกรงที่รองเอาไว้ไม่ไหม้ไฟ มีขนาดใหญ่เท่า2 กำปั้น จึงเป็นที่ประหลาดใจว่าทำไมชิ้นส่วนหัวใจของหลวงปู่สิงห์จึงไม่ไหม้ไฟ ทั้งที่สุมถ่านและเชื้อฟืน 2-3 รอบ จนเวลา 5 นาฬิกาจึงประกอบพิธีเก็บอัฐิ และได้มีแพทย์จากโรงพยาบาลศรีสงคราม เดินทางมาพิสูจน์ยืนยันแล้วว่า เป็นชิ้นส่วนหัวใจที่ไม่ไหม้ไฟ เป็นที่ประหลาดใจและอัศจรรย์แก่ผู้พบเห็นเป็นยิ่งนัก พระครูปลัดวันเฉลิมกล่าว พระครูปลัดวันเฉลิมเล่าเพิ่มเติมว่า หลวงปู่สิงห์ก่อนท่านมรณภาพ ในวัย 97 ปี พรรษา 70 ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ยาคูสุ หรือพระครูพิทักษ์อุดมพร อดีตเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลนาเดือ และอดีตเจ้าอาวาสวัดวิชัยรูปแรก ซึ่งหลวงปู่ยาคูสุ ยังเป็นศิษย์สืบสายธรรมพระอาจารย์ศรีทัศน์ ญาณสัมปันโน พระเกจิผู้สร้างพระธาตุท่าอุเทน ศิษย์ของสำเร็จลุน บรมครูผู้วิเศษ แห่งนครจำปาสัก ฝั่งสปป.ลาว ย้อนหลังไปเมื่อ 50 ปีที่แล้ว ในงานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ยาคูสุ ซึ่งเป็นพระอาจารย์หลวงปู่สิงห์ ญาติโยมและชาวบ้านที่ไปร่วมงานในขณะนั้น ต่างก็ต้องตกตะลึง เมื่อพบหัวใจหลวงปู่ยาคูสุก็ไม่ไหม้ไฟเช่นกัน มีเรื่องเล่าลือกันว่า ที่กระหม่อมหลวงปู่สิงห์และหลวงปู่ยาคูสุ สักยันต์อิติปิโสแปดทิศที่กะโหลก เท่าที่เคยพบเห็นมา เนื้อหนังมังสรีระ เมื่อถูกไฟสุมจะต้องไหม้ไฟ อาตมาจึงประหลาดใจยิ่งนัก อีกทั้งยังพบว่ามีญาติโยมคนหนึ่งได้ถ่ายภาพขณะเผาร่างหลวงปู่ พบภาพคล้ายหลวงปู่ยืนโบกมือลาลูกศิษย์ สร้างความฮือฮายิ่งนัก ใบฎีกายงยุทธ อินทรปัญโญ อายุ 24 ปี เลขานุการวัดวิชัย กล่าวว่า หลังมีพิธีเก็บอัฐิสามหาบ เวลา 13 นาฬิกา 9 นาที ได้นำอัฐิหลวงปู่สิงห์ไปลอยอังคาร ที่บริเวณกลางแม่น้ำโขง ตรงรอยพระพุทธบาทเวินปลา วัดพระบาทเวินปลา ตำบลเวินพระบาท อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ขากลับมาตรวจดูที่เมรุชั่วคราว และยังพบว่า ฟืนยังไม่มอดดับสนิทแต่อย่างใด จึงปรึกษาหารือกับลูกศิษย์ เพื่อนำชิ้นส่วนหัวใจที่ไม่ไหม้ไฟ บรรจุในโถแก้วปิดทองคำ และเก็บไว้ที่กุฏิหลวงปู่ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนมากราบไหว้บูชา เป็นสิริมงคลในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พระใบฎีกายงยุทธยังกล่าวอีกด้วยว่า ขณะหลวงปู่ยังมีชีวิต ได้ให้ธรรมะกับลูกศิษย์ว่า ตายไป ไฟก็ไหม้เมิด บ่เหลือหยัง คันสิเหลือก็มีแต่บุญ คือเรื่องราวดีๆ ที่เฮามีชีวิต มีลมหายใจในโลกก็เท่านั้น อ้างอิงจากสามเณรเฮง สุพรอินทร์ มหากิติ ศิษย์ผู้อุปัฏฐากหลวงปู่สิงห์ กล่าวทิ้งท้าย